การทำพระคาถาให้ศักดิ์สิทธิ์ อันว่าพระคาถาทั้งหลายเป็นเพียงคำสวดมนต์หนึ่งหนึ่ง ถ้าจะให้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆผู้เจริญมนต์ต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่ด่างไม่พลอยเป็นฆราวาสจะต้องรักษาศีลห้ามิให้ขาด ระวังรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด และจะต้องมีศีลมีสมาธิปัญญาอยู่เสมอ พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านมีใจสะอาดใจปราศจากกิเลส ได้เท่าไรความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งมีมากเท่านั้น ยิ่งเป็นพระคาถาเกี่ยวกับเรื่องผีด้วยแล้วต้องทำสมาธิทางใจให้มากที่สุด ตามหลักคัมภีร์ต่างๆในพระพุทธศาสนา จะอ้างว่าในสถานรอบตัวของเรานั้นจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อตาหนัง ธรรมดานั้นยังมีอยู่ เช่นในคัมภีร์กล่าวถึงรุกขเทวดา ซึ่งอาศัยตามต้นไม้ตามภูเขาตามถ้ำต่างๆอยู่มาก แม้แต่คำที่ทำกรรมฐาน ให้เจริญอนุสติสิบก็กล่าวไว้ว่า เทวตานุสติให้ระลึกถึงเทวดาหรือเทพต่างๆเหล่านั้น พระอาจารย์มั่นก็ยังมีประวัติได้คุยกับรุกขเทพ ที่อาศัยในถ้ำต่างๆเช่นถ้ำสาริกา และยังได้ลาว่าเวลากลางคืนดึกสงัด ฝูงเทพเหล่านั้นก็ยังมาฟังธรรมหรือโอวาทของท่าน ทั้งนี้เนื่องจากท่านทำจิตให้ผ่องใสจนรู้จิตรู้ใจของเทพเหล่านั้นก็ได้ ในพระคัมภีร์ต่างๆที่ได้พูดถึงรุกขเทพอยู่มากมาย เช่นเรื่องพระภิกษุไปเจริญธรรมอยู่ในป่า เผอิญไปนั่งขวางทางที่รุกขเทพขึ้นลง จากต้นไม้ได้รับความเจ็บป่วย ตลอดพรรษาได้กลับมาคว้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจนพระองค์ ได้ตรัสบอกว่ามีรุกขเทพจริง ฉะนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่าคนที่ทำบุญน้อย จะขึ้นชั้นสวรรค์สูงสูงมิได้ ก็ต้องอาศัยอยู่ตามต้นไม้ตามถ้ำ แม้แต่จอมปลวกก็เคยปรากฏมี หรือเป็นพระโสดาบันก็ยังไปเป็นเทวดาไม่ได้เช่นพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อสวรรคตแล้วยังไปเป็นลูกน้องท้าวกุเวรเป็นต้น คงสรุปได้ว่าคำว่าเทพคงไม่เอาผู้ที่แปลงตัวแปลงตนได้ และไม่มีใครจะเห็นด้วยตาเนื้อตาหนังของคนธรรมดาสามัญได้ ดังคำโบราณว่าคนทำดีทำชั่วแม้แต่มนุษย์มองไม่เห็น เทพเจ้าเล่าเทพยดาก็มองเห็น จึงไม่มีความลับอันใดจะมีในโลก ความศักดิ์สิทธิ์ของเวทมนต์คาถานั้นข้อสำคัญที่สุดยอด คือ ผู้ประพฤติปฏิบัติ นั่งสมาธิจนดวงจิตปราศจากกิเลสสวะทั้งปวง ได้ฌานสมาบัติอันประเสริฐกว่าเทพ หรือเท้าเทียมกับเทพจึงจะมองเห็นหรือพูดคุยกันได้สะดวกเพราะท่านมีจิตใจเป็นเทพแล้ว ดังมีเรื่องในธรรมบทว่า มีหญิงคนหนึ่งได้นำดอกบัวสีเหลืองไปบูชา ท่านพระสารีบุตรพอถวายเสร็จก็เดินตามคันนาไปถูกงูกัดตายพ้นบุญที่บูชานั้น ได้ไปเป็นเทพธิดามีเครื่องทรงสีเหลือง ปราสาทที่อยู่ก็สีเหลือง เมื่อรู้ตัวว่าทำบุญน้อยนิดเท่านั้น ก็ได้พ้นเลือคิดจึงตัดสินใจลงมาทำเวรปฏิบัติท่านพระสารีบุตรอัครสาวก เมื่อท่านสารีบุตรได้เข้าฌานมองเห็นว่านางคนนี้ มิใช่คนธรรมดาจึงไต่ถามความจริงแล้ว บอกนางให้กลับหนีไปเพราะบุญอันนั้นก็สมควร กับกรรมที่นางได้ทำบุญ ไว้แต่ครั้งเป็นมนุษย์แล้วข้อนี้จะแสดงให้เห็นว่าแม้แต่เทพได้มีความสุข เพราะบุญกรรมประมาณนิดน้อยก็ยิ่งต้องการบุญให้มากขึ้นและเทพต่างๆก็รังเกียจคนบาป รังเกียจคนไม่มีศีล คนจะมีคุณงามความดีให้เทพนับถือต้องมีศีลบริสุทธิ์สะอาดดังกล่าวมาแล้ว